ในพื้นที่ห่างไกล ป้อมปราการจะถูกสร้างไว้ให้มีระยะที่ใกล้กัน พอให้มองเห็นสัญญาณคบไฟที่ส่งถึงกันได้ ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้น ทหารยามจะใช้ขี้หมาป่า ขี้เก้งกวาง หรือขี้ช้างตากแห้ง จุดไฟให้เกิดควัน เพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยแก่ป้อมยามที่อยู่ถัดไปได้ ทหารยามส่วนใหญ่ต้องอาศัยอยู่รวมกัน 5-10 คน ในหอสังเกตการณ์อันห่างไกล ถ้าไม่ได้เข้าเวรอยู่ยามในช่วงกลางวัน ก็จะออกไปทำไร่ไถนาบนไหล่เขา เก็บฟืน เก็บมูลสุนัขป่า มูลวัว มาตากแห้งเอาไว้ใช้สำหรับจุดควันไฟส่งสัญญาณ และบางทีก็ออกล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหาร แถมยังต้องคอยซ่อมแซมกำแพงและหอสังเกตการณ์ด้วยตัวเองอีกด้วย การส่งอาวุธ เสบียง และยารักษาโรคมาให้ทหารยามที่อยู่ห่างไกลมากๆนั้น ต้องใช้เวลาในการเดินทางไม่น้อย